ค่ะรอบนี้ออกมาสามร้อยแปดสิบนะเราไปเล่นห้องรวมกันดีกว่านะอ่ามีเพื่อน ห้าไปเลยเปรี้ยวๆ
Ah, that's not what a gentleman
สุดยอดเลยตีไม่ทันเขาเลยจ้า
The king of the sea! Where did you find me?
โอ้ยตายแล้วไม่ทันเลย
Where did you find me? I is the king of the sea!
ขอหน่อยไม่ได้หรอ โอ้ไอ้นั่นตีจนได้อะ
The king of the sea!
อ่าเราได้มานะคะปาดหน้าเค้กเขาไป
I is the king of the sea! Did you find me? Do anything wrong? No, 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 it won't be like this.
โอ้ไอ้นั่นได้ทีเดียวไปเลยนะคะ
Ah, that's not what a gentleman.
เขาได้ไปเขาตีรัวมากแม่นี่ตีตุ่นหรือตีกองเดี๋ยวก่อนใจเย็นๆเราจะไปรัวแบบเขาเราก็ไม่ไหวอ่ะได้มาต่อชีวิตอีกหน่อย ตอนนี้น่าจะไม่รอดแล้วล่ะอ่าไม่มีมาช่วยชีวิตนะคะ
Did you find me? I will defend my king to the death.
วิ
No, no, it won't be like this.
เรามาเท่าไหร่นะสามร้อยแปดสิบอาตีไปเกือบสี่ร้อย สี่ร้อย สี่ร้อยถ้าสักสามร้อยเราก็ต้องได้ เจ็ดร้อยแปดสิบอาตีไปมั้งไปให้ถึงเกือบเกือบแปดร้อยอ่ะ
I will defend my king to the death.
จะถึงปะวะ เราไม่ตั้งอะไรไกลแล้วตั้งแบบใกล้ๆดูก่อน โอเคยังได้มา
I will defend my king to the death.
เออแม่มันไม่เข้าเลยเว้ย เฮ้ยเข้าเขาได้ไป
Can't you move?
นี่เราก็ได้มาเป็นหกร้อยแล้วนะแปดร้อยนะเป้าหมายเราไปให้ถึงแปดร้อยเออถึงแน่ เจ็ดร้อยแปดสิบเมื่อกี้เราก็ได้แล้วสี่ร้อยใช่ป่ะสามสามหก
That's not what a gentleman. I will defend my king to the death.
อ่ะกลับขึ้นไปหน่อย
Don't covet my wealth. No, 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 it won't be like this.
กลับขึ้นไปได้ไหมล่ะ ไม่เข้าเลยเว้ยทีนี้ มันไม่เข้าเลยว่ะ ทีนี้ลงอย่างเดียวเลยเจ็ดร้อยแปดสิบไม่ยอมเลิก
Did you find me?
เจ็ดร้อยแปดสิบเราก็ได้แล้วสี่ร้อยอ่ะ
I is the king of the sea.
เออ
I will defend my king to the death. How did you find me?
เข้าไหมอ่ะ
I is the king of the sea.
โอเค กลับขึ้นมาเจ็ดร้อยได้แล้วนะ สบายใจ โอเค แปดร้อยยี่สิบแล้วนะคะตอนนี้ แปดร้อยสี่สิบ โอเค ไม่ทันมันหลุดจอไปก่อนนะคะ ทีนี้ไม่เข้าเลย ไม่เลิกเป็นไงล่ะ
I will defend my king to the death. I am the king of the sea.
หาทำอีกแล้ว ไปไม่ทันนะคะ โอ้ยโอเค ขึ้นมาเป็นพันหนึ่งเลยนะคะ อ่ะเราพอแค่นี้ดีกว่าเราก็ได้เท่าไหร่แล้วเนี่ย เกินเป้าไปนะห้าร้อยหกร้อยเจ็ดไม่หกร้อยยี่สิบนะคะ โอเค พอละ สบายใจละ
ลิงก์รับทรัพย์สร้างรายได้คืออะไร เป็นช่องทางการสร้างรายได้ด้วยระบบแนะนำเพื่อน ทำได้ง่ายๆ แค่นำลิงก์ไปแชร์ตามช่องทางต่างๆ โดยทางสมาชิกจะได้ค่าคอมมิชชั่นตลอดชีพถึง ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นับจากยอด turnover ของเพื่อนไม่ว่าเพื่อนคนนั้นจะเล่นได้หรือว่าเล่นเสีย ในส่วนวิธีการสมัครเพื่อรับลิงก์รับทรัพย์เข้าไปยังหัวข้อพันธมิตร จากนั้นจะขึ้นหน้าสมัครเข้าร่วมพันธมิตรขึ้นมา กดเข้าไปที่สมัครได้เลย พอเรากดเข้ามาแล้วจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ รอแอดมินทำการตรวจสอบสักครู่ เมื่อแอดมินตรวจสอบเสร็จแล้ว พอเราเข้าไปที่หัวข้อพันธมิตรอีกครั้ง ก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาแทน ทีนี้เราก็สามารถนำลิงก์ตรงช่องเว็บลงทะเบียนสมาชิกไปแชร์ตามช่องทางต่างๆได้เลย เพียงเท่านี้เราก็ได้มาแบบง่ายๆ ไม่ต้องลงทุนอะไรก็มีรายได้เข้ามาให้เราตลอด มาเริ่มแชร์กันเลย